สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่PARA Homes บ้านความสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ เลี้ยวเข้าซุ้มประตูเทศบาลมา 50 เมตร จะอยู่ฝั่งขวามือ กับบ้าน 2 แบบ 2 สไตล์ ทรงcontemporary และก็ทรง Modern Style ค่ะ ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวที่จอดรถ 2 คัน ยกพื้นสูง 1 เมตร เพื่อป้องกันสัตว์แมลงมีพิษเข้าบ้าน มองดูแล้วสูงสวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร ขอให้เราได้ช่วยเติมเต็มในชีวิตของคุณ เพราะบ้านคือรากฐานของชีวิต เป็นศูนย์รวมความสุขของครอบครัว PARA Homes บ้านความสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมาพร้อมกับความสะดวกสบายตอบโจทย์ในการใช้งานทุกฟังก์ชัน ห้องโถงฝ้าหลุมประดับด้วยไฟ ambient light หลายเฉดสี มองดูคลาสสิกสวยงามยามค่ำคืน ห้องนอน master bedroom แถมฟรีแอร์ 12,000 BTU ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งเพื่อสะดวกในการใช้งาน อ่างล้างหน้าแบบแขวนติดผนังพร้อมกระจกที่มีดีไซน์เข้ากันอย่างลงตัว แถมฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องครัวแถมฟรีเคาน์เตอร์พร้อมซิงค์ แถมฟรีปูพื้นสนามหญ้าหน้าบ้าน แถมฟรีถังสำรองน้ำ 1,000 ลิตร แถมฟรีเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติ แถมฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ แถมฟรีค่าเดินเอกสารทุกขั้นตอน แถมฟรีค่า จดจำนอง ค่าโอน และค่าประเมิน และก็ฟรีค่าดำเนินการเอกสารทุกขั้นตอน ค่ะ เราดูแลท่านดุจญาติมิตร เหนือกว่าคำว่าใช่ใส่ใจทุกรายละเอียด บ้านความสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณสะดวกสบายอย่างมีไลฟ์สไตล์ของชาวเมืองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ดีไซน์และออกแบบโดยทีมงานวิศวกรและสถาปนิกผู้มีประสบการณ์ ตอบโจทย์กับคำว่าใช่ มาพร้อมกับความทันสมัย สวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร บรรยากาศผ่อนคลายทุกมุมมอง เปิดจองแล้วนะคะ วันนี้ตอนนี้เพียง 5,000 บาทเท่านั้น ถ้าท่านเข้าร่วมโครงการกับเราวันนี้ มีส่วนลดพิเศษทันที 300,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook YouTube เว็บไซต์ 0981978793 แล้วพบกันนะคะ กับบ้านความสุขอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ สวัสดีค่ะ